สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya STUDIO ค่ะ คลิปนี้นะคะรัญญาก็จะมารีวิวเมาส์นะคะที่ได้มาช่วงโปรนะคะ ราคาถูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมาส์ของยี่ห้อ Xiaomi นะคะตัวนี้ค่ะ ได้มายังราคายังไม่ถึงร้อยเลยนะคะ แต่ก็ใช้ดีนะคะ เขาจะเป็นแบบเมาส์ไร้สายนะคะ จะมีตรงนี้จะมีที่ชาร์จมาให้ด้วยจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นี่ที่ชาร์จนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบเปิดปิดตรงนี้ นี่ มีไฟ on off นะคะ ใช้ดีเลยทีเดียวนะคะ สำหรับเมาส์ตัวนี้ได้มาราคาถูกด้วยใช้ดีด้วย นี่ค่ะยี่ห้อนี้เลย เป็นเมาส์ไวเลสไร้สายนะคะ ก็จะมีตัวนี้มาแล้วก็จะมีอ่าที่เป็นหัวที่เสียบกับเนี่ยค่ะเชื่อมเชื่อมต่อ นี่จะได้แบบนี้ทั้งทั้งชุดมา จะมีเมาส์มีตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่ชาร์จค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งของดีราคาถูกนะคะ ที่ซื้อมาช่วงตอนโปรนั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya STUDIO ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ